รุ่นหนึ่งนี่30ตัวตัวละไอ้300 ตัวละ300ก็เป็น9,000แต่ว่าปีหนึ่งมันออกลูกนั่นสี่รุ่น9
จ้ะ
9 4 36แม่เดียวให้ผลผลิตอยู่36,000
ต่อปี
ต่อปี ครับสี่ตัวก็เงินแสนกว่า ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่น้องมาออกเลาะคือเก่าล่ะครับ มาเบิงเอื้อยสกลครับ เพิ่นเลี้ยงเป็ดเทศ ขายล่ะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้เพิ่นมักเลี้ยงเป็ดเทศเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปศึกษาเรียนรู้นำเพิ่นครับ แต่ละเล้าแต่ละคอกก็เลี้ยงบ่คือกันครับ ไปเบิ่งประสบการณ์เพิ่นเลี้ยงครับได้ยินข่าวว่าเลี้ยง บ่กี่ตัวเห็นเงินหมื่นเงินแสนว่าซั่นมันแม่นบ่เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันครับตัวใหญ่สิคือพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
เดี๋ยวเด้อนี่พี่น้องพ่อพันธุ์ตัวบักใหญ่
หนาเพิ่นสิท่าน่ะแต่งหน้าผุดหลุดบักใหญ่น่ะ
อ๋อนี่พ่อพันธุ์อันนี้แม่พันธุ์
เออแม่ เวลาสู้ตองตัวแล้วเพิ่นไข่อยู่แยกกันไข่อยู่
อ๋อที่นี่อยู่ในนี่ของเฮามีพ่อพันธุ์จักตัวทั้งหมดนี่
เหลือสอง
เดี๋ยวนี้เหลือสองตัว
จ้ะ
ตัวแม่พันธุ์จักตัวตัวแม่น่ะสี่
ตัวแม่น่ะสี่ เพราะว่ามันไปหลายแล้วเนี่ยนะ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบของเอ่ยสกลเรานี่ก็คือปล่อยให้มันไข่ทั่วที่ทั่วแดน
แต่ว่ามันอยู่ในส่องระวังให้เฮาอยู่หมองเฮาดูแลน่ะไว้
แต่ก็อยู่ในหม่องเฮาดูแลโอ้เหลี่ยมตาพี่น้อง
แต่ว่านี่เห็นบ่ ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่แต่ว่าคือเป็ดผู้ถ้าไข่น้อยคือเป็ดแม่เด้
แล้วเป็ดผู้มันคือสิไข่
เอาตัวที่มันไข่แม่รู้มันจะเป็นตัวใหญ่ๆแม่
โอ้ไข่ตัวผู้กับไข่ตัวแม่
ไข่ตัวนั้นมันจะเป็นเป็ดผู้นี่ผู้เนี่ย
เดี๋ยวใส่ตัวได้ไข่
เพราะ ว่าหน่วยมันใหญ่
หน่วยใหญ่นี่เป็นเพชรผู้
จ้าถ้าหน่วยน้อย
ออกมาจะเป็นตัวผู้ว่าง่าย
ตัวผู้ตัวนึง
ถ้าไข่น้อยๆนั่นออกมาจะเป็นตัวแม่
ตัวแม่ถ้ามันออกไปนี่เพิ่นพักไข่แล้วเนี่ยเมื่อนี่เพิ่นไข่แล้วเพิ่นก็ออกไปบ่
โอ้นี่เป็ดเทศพี่น้อง ออกไปแล้วก็ออกไปแล้วก็เพิ่นก็ถมไว้
เพิ่นทำไว้
บานี้
มันคัน
ไอ้คอกนี่ได้หาหน่วยเนาะ
มัน
แม่นบ่เอ่ย
หาหน่วยหามือ
ได้หาหน่วยหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องนี่
มองผลหน่วยนึงก็คือมือหนึ่ง
มันสิเป็น
มือละหน่วย
มียัง โอ้มือละหน่วย
จ้ะ
ใช้อีกคอกหนึงอยู่ใช้บาทนี่
เพิ่นเอาก็ว่างนะแม่มันปล่อยถิ่มตามยาตาเลยแม่
ครับครับ
เพิ่นลี่ไข่อยู่สมองอ่ะ
เดี๋ยวเด้อ โอ้เนี่ยหมองหนึงนี่ครับนี่คอกหนึง รีไข่เรื่อยๆเนาะนี่พี่น้องพ่อมันฟักแล้วเพิ่นก็ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แม่พันธุ์มันออกบ่ให้เลี้ยงเขาก็แยกมาเลี้ยงต่างหาก
เขากระโปงก็ แยกเลย
แยกมาเลี้ยงนี่แหละพี่น้องในนี่แหละ
เอาลงเหรอ
อัน
ปล่อยอะไรได้หน่อย
อ๋ออันนี้คือตั้งแต่มันออกมา
จ้ะแล้วก็ออกมา
เฮา ตัวน้อยกว่านี้บ่มีแล้วบ่มีได้ซ้ำนี่เห็นบ่นี่
เบิดแล้ว
อันนี้ได้
เพราะว่านี่ก็รอบสุดท้ายแล้ว
อันนี้เฮาได้ดนมาได้ครับนี่
อันนี้ได้ ฮอดเศร้ามือแล้ว
ประมาณ20มื้อจักคอกครับนี่
คอกเดียว
นี่พี่น้องอันเป็น
เม็ดฝุ่นหน่อยๆเม็ดแห้งหน่อย
เป็นอาหาร
นี่แหละที่ว่า
อาหารไอ้ไก่ไอ้เป็ดน้อยเห็นบ่ครับนี่
แม่น
มันก็จะมีข้าวปลายแล้วก็มีอันนั้นหัวอาหารเป็ด
อาหาร เบอร์ 0 เนาะเบอร์1เนาะ
เป็นหัว อาหารเป็ดบ่ครับนี่
เบอร์ 1หัวอาหารเป็ดโดยตรง
อ๋อ
เฮาบ่ให้กินอาหารปลาดุกคือของลุงวัดเลี้ยงลุงวัดเราให้ปลาดุกแม่นบ่
ครับครับ
เฮามาให้กินเฮาให้ตัวนี้เลย
ครับเฮามีอาหารเป็ดโดยตรงเลยรุ่นนี้มันจะเดือนแล้วรุ่นนี้
บางคนเขาก็ว่า นี่อันนี้ตัวนี้ตัวนั่นตัวนี้เดือนกว่านี่ตัวดำนี่บ่
ครับรุ่นดอก
ดำนี่เดือนกว่านี่ 2 เดือนนั่น
เดือนกว่า ซุ่มใหญ่ขึ้นมาก็2 เดือน
จ้ะมันจะรุ่นคนละรุ่นกันอยู่ได้นั่นมันซ้อนกันคนละรุ่นอยู่
แม่นประมาณ3 เดือนก็ได้ขายเนาะว่ายังไง
จ้ะ
3 เดือนได้ขาย ขายได้ตลอดเลยเนาะ
หาได้
บาดนี้อาหารเฮาให้จังได๋บาดนี้ยังสิบ่อาหารมัน
อาหารนี่อันนี้เป็ดเพราะเฮาเริ่มประหยัดแล้วเพราะว่าล่อ
เดี๋ยว
ให้ขนบัวมันขึ้น หมายว่า
มันจะเป็นหยังลองจับเบิ่งดูครับนี่
อันนี้ห้าม
ห้ามเขาเข้าไป
แล้วก็เข้าไปแล้วก็หัวอาหาร
เฮาบ่ได้ใส่โอ้มีหัวอาหารนำบ่
จ้ะหัวอาหารเป็ด
โอ้มันจะมีหัวอาหารเป็ดต่างหาก
จ้ะหัวอาหารเป็ด
ครับโอ้เขาก็ว่าจังซี่ที่หัวอาหารเป็ดพี่น้องเอ้ย
แล้วใช้สิล่ะนี่อันนี้มันรอบเที่ยงนี่นี่
ครับ
รอบแรกอีกรอบนึง
เฮาให้เช้าเที่ยงแลงนั่นบ่
จ้ะ เพราะมันหลายโต
โอ้เช้าเที่ยงแลง
บางทีมันกินบ่พอกัน
บัดนี้น้ำเพิ่นเอาไว้จังได๋น้ำเพิ่นบัดนี้
หน้ามันตั้งไว้ทั่วแล้ว
นี่จังซี่แม่นบ่ครับนี่น้ำไว้จังซี่
จ้ะ นี่เขาก็โปเลยจังไดก็ได้ทายไหม
โอ้ต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
เปลี่ยนเพราะว่ามันกินมันแหบดินแหบหยังมามันจะสกปรก
ครับครับ เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆหมายถึงว่ามื้อนึงอาจจะเปลี่ยน2เที่ย3เที่ย
ถ้าน้ำเขาเปลี่ยนดูเป็ดเขาสิบ่คุยบ่อ้าว
รุ่นนี้ได้3 เดือนแล้วนี่เนาะ
ไป
แม่นบ่เอื้อยนี่3 เดือนนี่เนาะ
เป็ดใหญ่
แม่นนี่เห็นอยู่นี่
ว่าได้ฮอดเต็มข้าวจ้ะ
บ่ทันได้เต็มพี่น้องนี่ได้2 เดือนกว่า เกือบ3 เดือน เลี้ยงเป็ดเทศภาษาไทยบ่แม่นเป็ดบาบารี่บ่
บาบารี่มันอีกตัวหนึ่งได้คือกันนี่ล่ะ
คล้ายๆกันแต่ทางบ่แม่นจังซี่แต่อันนี้เป็นเป็ดเทศแม่นบ่นี่เป็ดเทศบ้านเลยแม่นบ่ครับ
จ้า แม่นอยู่ เป็ดเทศบ้าน เออเป็ดบ้านบ้าน
อ๋อ เป็ดบ้านๆเพราะมันกับบ้านๆบ่แม่นบาบารี่แม่นบ่
บ้านบ้านว่าแม่นบาบารี่
โอ้ถ้าบาบารี่มันสิเป็นไดมันสิใหญ่กว่ากัน
บาบารี่นะเพิ่นสิเป็นคือจังอันไอ้หยังก็คือจังเป็ดบ้านเฮานี่แหมเป็ดแก้วเฮาเนาะแล้วเพิ่นสิตัวใหญ่เด้บารี่น่ะ
โอ้ โอ้ครับครับคนละสายพันธุ์พี่น้องครับบาบารี่ อันนี้เป็นเป็ดเทศบ้านๆครับ
วันนี้มันห้องดอก แต่ว่าก็มาอยู่
รุ่นหนึงนี่30ตัวตัวละ ไอ้300 ตัวละ300ก็เป็น9,000แต่ว่าปีหนึ่งมันออกลูกนั่น4รุ่น9
จ้ะ
9 4 36แม่เดียวให้ผลผลิตอยู่36,000
ต่อปี
ต่อปี ครับสี่ตัวก็เงินแสนกว่า
ตะกี้เขาเลี้ยง เลี้ยงตอนที่ตอนเกิดผู้เฒ่าเลี้ยงเนี่ย
ครับ
บ่ได้ลงมาเฮ็ดน้ำมันคือหมายความว่า
ครับ อันนี้เทคนิคของเฮานี่ก็คือว่าบ่ให้แม่มันเลี้ยง
ไม่แม่มันเลี้ยง
เพราะมันอยู่กับลูกมันจักมื้อสองมื้อหรือสามมื้อก็
ออกปั๊บ เฮา บางแค่ก็อายุ3 มื้อ
เฮาก็เอาลูกมันออกเลยเฮาก็มาขุน
เอาแม่มันออก
เอาแม่มันออกไปใส่กับตัวผู้ไว้
เอาปล่อยเลย
เอาปล่อยเลย
พอปล่อยไปตัวผู้ก็สิจิกเลย
เอาจิกเลยอ๋อนี่พี่น้องเป็นเทคนิคเด้อพี่น้องเด้อ
3 มื้อ
หลังจากมันฟักเป็นตัวแล้วประมาณ 2-3มื้อ
มันมีลูกมันเราก็ใส่ไฟ ใส่ไฟ
เฮาก็มาแยกเลี้ยงแล้วก็มีไฟเพราะว่าไฟบักตุ้มกาบ้านเฮานี่เห็นบ่ครับ
จ้า จ้า จ้า
เฮาก็ให้หัวอาหารบ่บัดนี้
หัวอาหารผสมกับไป
หัวอาหารผสมกับไปคือเมื่อกี้นี่เนาะ
จ้า
อ๋อแล้วหลังจากนั้นมันดนบัดใดมันก็จะไข่ใหม่บัดนี้
แต่ว่า มันเม็ดหน่อย
ดนบัดนี้ก็จะไข่ใหม่บัดนี้
ตัวที่ว่าออกไปนั่นบ่แม่น่ะบ่
ตัวที่เฮาเอาลูกมันออกแม่มันน่ะ
เอากะบ่เกินอาทิตย์นึง
อาทิตย์นึงก็เริ่มสิไข่บัดนี้
เริ่มสิไข่อีกเพราะว่าเธอทำห้อยไข่เข้าไปได้เพราะว่าเพิ่น้
โอ
ออกไปเพราะตัวผู้มันก็เซิร์โลดแหม่
ครับเนี่ย ครับครับครับเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มันก็เลยได้เรื่อยๆนั่นน่ะ
เทคนิคครับเพิ่นก็เลยได้ดี ครับครับ
เอาให้มันกินอย่างเดียวให้มันเล็ด
อยู่นี่มันมีจักรุ่นคือเอ้ยนี่
สองสามแล้ว
อยู่นี่มี3รุ่นเนาะ
สามรุ่นแล้ว
อ๋อประมาณ100กว่าได้นี่เนาะอยู่เนี่ยห้อง
ที่มาทายเที่ยวคนน่ะเดือนหยัง
จื้อบ่จื้อได้เดือนนึงนี่แหละ
มีนาบอกคือเมษา
จังว่า
มีนา
ครับ
มีนาเมษาพฤษภา
อันนี้จะเป็นเป็ดรุ่นที่เฮามาขุนไว้นั่นนี่นั่นเนาะเฮาก็ล้อมหัวไว้จังซี่ล่ะติ ล้อมบ่ให้มันไปทางไหนบ่ให้มันอยู่แต่ในนี่เห็นบ่
ไปเลย ไม่นี่แหละ
อ๋อ
ที่เล่นน้ำกับเล่น
ครับ อยากเล่นน้ำก็มีหม่องเล่นพี่น้อง
เพราะมันใหญ่แล้ว
ครับนี่น้ำครับ เนี่ย
อะไรกับใจ
หม่องให้น้ำเปลี่ยนซุมื้อครับเปลี่ยนน้ำนี่มื้อละหลายเที่ยแม่นบ่เอ้ย
เพราะมันสมุนและเสาเลี้ยง
เช้าแลงเปลี่ยนตลอดได้พี่น้องถ้าบ่เปลี่ยนเพิ่นว่ามันสิกุยมันสิข้าวอันเฮาผสมอาหารบ่นี่หรือเฮ็ดแนวใด
จ้าสมอาหารให้กินตอนเช้า
แร่ธรรมชาติสำหรับสัตว์เลี้ยงแอนโนพัท ไร้สารตกค้างอันนี้พี่น้องให้เพิ่นกินน้ำ ผสมน้ำเนาะนี่เนาะ
ผสมค่ะ
ครับครับนี่ครับ เป็นความลับมื้อนี้เอื้อยสกลเล่า
ความลับโดยที่ว่า นี่เฮาใส่อาหารเฮาหาโลนะ
ครับได้บวงหนึงซ้ำนี่
หาโลเฮาใส่
ครับ
เพิ่นกินอาหารแล้วเพิ่นสิบ่แหบกันเด้อ
โอ้
ถ้าเฮาบ่ใส่นี่ธรรมดาเขาเจ้าเลี้ยงมันสิแหบขนบัวกันแม่นบ่
มัน
เฮาเอาใส่นี่3ช้อนสมห้ำ 5 โล
อัน ครับอันนี้มันแพงบ่ได้เรียกสอบนี่
อันนี้ถุงนี่ก็600 จ้ะ
600 ครับนี่
ใส่ได้โดนลืมเลย
ครับ
มันนี่ขนเป็ดเฮาก็สิเหลี่ยม
เนี่ยเทคนิคอีกอันหนึงพี่น้อง
ถ้าเพิ่นเกิดน้อยๆเฮาไม่กินเด้เฮาให้คันเกิดน้อยๆนะเฮาใส่น้ำเฮาผสมแค่นี้ล่ะนี่เพราะว่า
โอ้ดิ อันถ้าตัวน้อยๆฮะก็น้อยลง
จ้า น้อยๆเอาใส่น้ำผสมน้ำที่ว่าอันกล้วยน้ำ
ครับครับ
เอาผสมในหันเลย
ครับ
มันนี่คันกินจังซี่นี่คันเฮาไปผสมให้กินคันน้อยๆมันอาหารติดคอเด้
ครับครับโอ้
มัน สิกินน้ำหลาย
ครับ
มันนี่ขนก็เหลี่ยมจังซี่แหละนี่
มันสิงามเนาะ
ขี้ลาย
ครับ
มันบ่เล่นขี้ตุ่มให้ขนมันงามเนี่ย
ครับ เนี่ยพี่น้องเทคนิคมื้อนี้มาหาเอื้อยเราได้ความรู้หลาย
เนื้อ
ฝากพี่ฝากน้องครับ
น้ำหนักก็ดี สิแหม
ครับครับ
อันนี้มัน 4 โลกว่าแล้วนี่นี่
บ่แต่ละตัวนี่มันบ่ครับ
4 โลกว่าแล้ว
เป็นเงิน 400 แล้วพี่น้อง
แต่ตัวแม่นั่น 3 โล
นี่พี่น้องยังบ่ทันได้พอ 3 เดือนคักครับ ว่าแต่ได้ 2 เดือนกว่าก็ได้ขายแล้วพี่น้องเอ้ย คอกนี่เพิ่นสิเลี้ยงแบบบ่ให้แม่มันเลี้ยงครับ เอามาเลี้ยงเอง ให้ใส่ไฟใส่หัวอาหารเข้าไปครับ หลังจากนั้นเดือนจักอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์แม่นก็จะไข่ครับบัดนี้
นาลวงทอง
บ้านนาลวงทอง หมู่ 18 ตำบลโซ่เนาะ
จ้า
อำเภอโซ่พิสัย จังหวัด
บึงกาฬ
บึงกาฬ ถ้าพี่น้องมาแถวนี้ก็ติดต่อได้คือครับเด้อ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นเบิ่งคลิปนี้ เพิ่นบ่อยากเบิ่งคลิปเก่า เพิ่นสิโทรมาเบิ่งนำ มาเบิ่งงานนะ มาศึกษาดูงาน หรือว่ามาซื้อมาขายเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ มีเบอร์มือถือ จื่อบ่ หรือให้ข้อยไปค้นเอาอยู่หม่องเก่า เอาเบอร์อีหยัง ศูนย์หยัง
093
093
505
505
3979
3979 เนาะ
จ้ะ
เอื้อยสกลซื้อเหล้ากับยายตองครับ พี่น้องมาได้เด้อ
มันบ่ทันนะ อันนี้ขายจนว่าสิเบิดละซุ่มดำเนี่ย
ครับ เหลือซ้ำนี่แหละเนาะ รุ่นนี้ รุ่นนี้ เหลือซ้ำนี่
รุ่นนี้มันไม่น้อยๆ นี่ยาย
2 เดือนกว่าเนาะ
2 เดือนกว่าที่มาตอนนั้น
ครับ ครับ ดกคักดกแน่อีหลี
ที่อนุบาลน่ะ
ป๊าด ไข่ผมนึกว่า
ที่มาขายน่ะ
ผมนึกว่าแม่นคอกหนึ่งเนี่ย มันสิไข่แค่ 10 15 แค่นั้น บ่แม่น อันบัก 20 30 ว่าติ
มันกระซ้อนกันไปนำหั่นล่ะ
มันบ่มีตัวซ้อน อันนี้มันเป็น
โอ้ ซ้อนกันก็มี
คอกไผคอกมันได้นี่ เพราะว่าเป็ดแม่แค่นั้น
ครับ
ของไผของมัน
ซ้อนก็มี คอกไผคอกมันก็มี
มันอยู่ที่ตัวผู้อะ
ครับ ทีมๆ คือ 20 ฟอง 30 ฟอง
จ้ะ
คอกหนึ่ง ไอ้แม่หนึ่งนี่ว่าแต่ไปไข่แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนี่เนาะ ครับ อุ้ย ครับ ครับ
เป็ดนี่กินได้บ่เอียนบ่เบี้ย
มันสะอาด มันสะอาด
เจ้าของอาทิตย์ว่างานห้ามื้อห้าตัว
บ่
เดี๋ยวผู้นี้มา ผู้นี้มา ผู้นี้มา จนว่าอัน ครับ เออ ใหญ่มากินข้าวน้ำใหญ่ว่า
ครับ เนี่ย
ถ้ากินข้าวก็ลาบเป็ดอีกบ่ไปแล้วมื้อนี้ ลาบไก่ก็บ่ไป ต้มไก่ก็บ่ไป
ครับ เนี่ยพี่น้อง ว่างๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่กับบ้านเจ้าของ อยู่กับเฮือนเจ้าของเนาะ
อันนั้นไม่ลงสีเฮาต้องเลี้ยง
ครับ
เพราะว่าเฮาสีข้าวเฮาได้ห้ามอะไรเข้าไป เฮาเลี้ยงดีกว่า
ครับ มื้อนี้มาเอาความรู้นำเอื้อย เอื้อยสกลเล่ามื้อนี้
ให้ทิมๆ ไว้แม่นบ่
ครับ ครับ
ให้ทิมๆ ไว้อะ
ทิมไว้จังซี่แหละ
ครับ เอา โอเค โอเค ขอบคุณหลายๆ